สวัสดีค่ะ ปอปอนะคะ ช่วงนี้ปอติดเกมนี้อยู่นะคะ บนมือถือเป็นเกม Haunted Door Haunted Dorm นะคะ ก็คือหอเขย่าขวัญนั่นเอง คือมันจะเป็นเกี่ยวกับว่ามันเป็นเกม Survivor ที่ให้เราเข้าไปนอนนะคะ เข้าไปนอนอยู่ในห้องห้องหนึ่งแล้วก็จะมีผีอะค่ะมาเคาะประตูนะคะ เราก็ต้องแบบซื้อของมาเพื่อป้องกันผี เราลองไปเล่นดูแล้วกัน เจ็บตัว พวกนี้น่าจะเป็น เอ ไอ นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ ก็จะมีของให้เราเก็บ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะไปห้องไหนนะคะ ความจริงแล้วห้องอ่ะ มันควรจะเป็นห้องที่แบบว่า มีประตูแบบ เนี่ย มีประตูแบบเนี้ย อยู่ด้วยกันแบบหลายๆคน อันนี้ก็รอของที่เก็บมานะคะ แล้วเราก็แบบสามารถอัพประตูกับอัพเตียงเพื่อเอาเงินเพิ่มได้ เล่นโคตรเพลิน ที่สำคัญคือแบบว่ามัน มันไม่ต้องเติมเงินอะ อืม เราก็แบบต้องสร้างของขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบได้รับ energy สีฟ้าเอาไว้อัพกับซื้อของ เนี่ย ผีก็จะมาแบบเปียกๆเปิดประตูให้มงคลหน่อยอะไรเงี้ย แล้วเราก็สร้างที่ตรงนี้ขึ้นมา เอาไว้ยิงผีนะคะ คือเอาจริงๆนะโซนบ้านปอเนี่ยเป็นโซนที่ดีมากนะคะ เพราะว่าถ้าผีอ่ะมันมาเคาะประตูห้องปอใช่ปะ ก็คือป้อมปืนของบ้านเนี้ยกับบ้านเนี้ยก็จะช่วยกันยิงได้นะคะ แต่ความโกงที่สุดเลยคือบ้านหลังนี้นะคะ คืองงมาก คือมันอยู่ซ้อนกับบ้านนี้อ่ะ พูดง่ายๆคือถ้าบ้านนี้ไม่แตกอ่ะ บ้านนี้ก็ บ้านนี้ก็แบบอยู่ได้อ่ะ โอ้ สุดๆ เดี๋ยวเราจะอัพประตู ขอเร่งเสียงกันนะ เกมนี้ต้องเปิดเสียงนะ อัพป้อมปืนสักขั้นหนึ่งนะคะ เอาไว้ยิงผีซะหน่อย โรสแมรี่ หลอกล่อดิมฮันเตอร์และทำให้ป้อมสามารถขโมยเหรียญทองได้ จำนวนขึ้นอยู่กับเลเวลของป้อม ป้อมไหนวะ หมาย หมายถึงป้อมปืนเหรอ หรือว่าป้อมอะไร อ่า เปียกเปียกเปิดประตูให้มงคลหน่อย เราจะชนะต่อเมื่อแบบว่ายิงผีตายนะคะ โดนจับด้วย อืม คือบ้านนี้คือแบบ this is the best เราอัพป้อมสักขั้นแล้วกัน เว้ย ทุบประตูอย่างแรง เนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผีมันมาเคาะประตูบ้านเราใช่ปะ ป้อมปืนของบ้านข้างๆก็สามารถช่วยเราได้นะ เรียกได้ว่าเพื่อนบ้านเกื้อกูลกัน ตู้เย็นนะคะ จะลดความเร็วการโจมตีของ Dream Hunter นะคะ Dream Hunter ก็คือตัวที่มาเคาะประตูนะคะ ก็คือเปียก แล้วก็สี่ปอซื้อ อุ้ย ปอมี energy ขนาดนั้นเลยเหรอ ปอ ปออัพเตียงหนึ่งเลย อืม ปอจำไม่ได้อันนี้คือด่านที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราแบบเล่นแพ้เรื่อยๆอะ ด่านมันจะลดลง แล้วปอรู้สึกปอแพ้รัวเลยเมื่อคืน เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้ อันนี้มันไปสร้างป้อมปืนอะไรตรงนั้นวะ เนี่ยปอถึงได้บอกว่าคนที่เล่นกับเราน่าจะเป็น เอ ไอ นะ หลอกล่อ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวล่อมาตีบ้านเราเพื่อเอาเงินเหรอ ไม่โอเคนะ ตอนที่เราถูกตีนะคะ เราสามารถแบบซ่อมประตูได้นะคะ เพื่อที่แบบว่าป้องกันผี แต่ว่าถ้าเกิดว่าผีกับประตูเลเวลห่างกันมากอะ่ะ มันก็จะซ่อมไม่ทัน อ๋อ ล่อให้มาตีประตูบ้านกูเพื่อเอาเงิน ถุย โอ้โห ตอนนี้เราสามารถพึ่งใบบุญของบ้านข้างๆได้แบบสุดๆ นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อ เออว่ะ ปอสร้างที่รับเหรียญดีกว่า แหม เราจะได้ได้เงินเยอะขึ้นนะ เฮ้ย ถ้างั้นเราหลอกล่อได้นะ ให้บ้านข้างๆมันยิง แต่ว่าบ้านข้างๆปืนกากจุงเบยอะ ปอสร้างเองสักอัน เนี่ย เราสามารถสร้างที่ซ่อมคู่กันได้ อยากอัพประตูอีกสักขั้นเราค่อยหลอกล่อได้ไหม ทุบประตูบ้านใครอยู่ เอาชนะแล้ว เนี่ย คือเราไม่จำเป็นต้องดู ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบมุ่งไปสายแฟชั่นอะไรขนาดนั้นนะ เราไม่ต้องดูโฆษณาก็ได้นะ กดข้ามมาเลย แล้วมันก็จะมีแบบด่านอื่นๆนะคะ ให้ปลดล็อก เนี่ย อย่างอันเนี้ยพอปลดล็อกห้องน้ำแข็งกับห้องมอสมา เดี๋ยวเราไปกดเริ่มกันเลย เราก็ไปดู คือแบบเขาก็จะแบบแต่งตัวตามธีม แต่งเป็นเนี่ย ใส่สกี อุ้ยปอเกลียดผีตัวนี้ มันมุดเข้าห้องได้ skill อุบาทมากกับผีตัวเนี้ย อีผีชั่ว อันนี้ทำอะไรได้วะ มีคนอยู่บ้านข้างๆไหมอะ อย่างที่ปอบอกนะคะ ว่าเราควรแบบหาเพื่อนบ้านซะหน่อย โอเค อันนี้ อยากได้คนมาอยู่บ้านด้วยจังไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เอาบ้านนี้แล้วกันนะคะอันนี้คือที่ฮิวประตู มันไปอยู่ไหนกันหมดวะเราควรมีเพื่อนบ้านนะ อันนี้สร้างโล่ป้องกันพลังงานอมตะเมื่อ เอช พี ของประตูต่ำกว่าสามสิบนะคะแต่ว่าปอไม่แน่ใจว่ามัน สร้างได้กี่ครั้ง ปอเคยอยู่บ้านแบบเนี้ยโคตรเล็กเลย <laughs> ถ้าในชีวิตจริงมันก็คือบ้านที่อบอุ่นนะฮะแต่ว่าถ้าในนี้มันก็แบบว่า แย่เลย สร้างประตูไป เราสามารถกดดูบ้านคนอื่นได้นะกดดูบ้านเพื่อน โอเคเราสร้างประตูไว้ระดับหนึ่งนะแล้วก็สร้าง กล่องวิเศษ ชุบอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเอ่อเพิ่มระยะการโจมตีของป้อมนะฮะ เฮ้ยน้องติดหนาวอ่ะ แม่งไม่ได้ช่วยเลยกูไม่มีป้อม เดี๋ยวเราจะสร้างปืนไว้ตรงนี้ สักห้าอัน โอเค น้องขาติดน้ำแข็ง เดี๋ยวที่เหลือเราต้องอัพเตียงก่อนนะคะเพราะว่ารอบนี้เราแบบไม่มีเพื่อนเพื่อนบ้านฮาเฮเนี่ย ไปนอนที่ไหนกันหมดวะ โอ้โหเนี่ยนอนอยู่ตรงนี้ใช่ปะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าปอเข้าบ้านเนี้ย เราก็จะได้แบบดูแลกันและกันไงมันตีบ้านใครอยู่วะ ตีบ้านเรา เดี๋ยวเราจะอัพปืนขึ้นมาสักขั้นหนึ่งนะ เอาไว้ป้องกันตัวเองเป็นกองกำลังป้องกันตัวเอง โอ้โหเวลสามแล้วอะเวลอย่างไวไวอย่างว่อง รอบหน้าเราต้องเดินตามคนอื่นนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปเลือกบ้านสุขสันต์ อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันมาแล้วอ๋อใช่มันเดินไปทางอื่น โอ้โหมุมบ้านโคตรดีอะถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงนี้เราได้ทั้งป้อมนี้แล้วก็ป้อมนี้นะคะช่วยดูแลบ้านเรา แต่ว่าการวางปืนของเราก็จะยากหน่อยเพราะว่าเราจะวางได้แค่แบบแถวเดียวถ้าเกิดว่าจะวางแบบโซนเนี้ยมันก็จะแบบต้อง ดู ต้องอัพปืนนิดนึงนะ มันน่าจะลุกเปลี่ยนบ้านได้เนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวปอขออัพกำแพงเพิ่มอีกสักหน่อยนะคะหนึ่งสองแปด แล้วเดี๋ยวเราเอาป้อมปืนอีกสักขั้นหนึ่งแล้วกัน สามสอง ปืนยิงฉมวก อันนี้ไม่รู้ว่าเอามาทำหาอะไรนะคะ <laughs> คือแบบ คือปืน คือแบบประตูบ้านเพื่อนอ่ะมันก็ไกลมากๆอ่ะ หรือว่าเอาไว้ยิงต่อแบบนี้ตอนผีเดินผ่านดูดิแม่งไม่มีใครอยู่ละแวกบ้านเราเลย อยู่ตรงนี้หลังนึง ทำเลไม่ดีนะคะเพราะว่าห้องนี้มันแค่แบบสามคูณสาม เอ้าชนะแล้วเหรอ ชนะแบบงงๆชนะแบบเกาะเพื่อนชนะ นี่แผนที่ทั่วไปเป็นยากแล้วนะคะว้าวว้าวว้าวฝันร้ายป่ะลุย อย่าลืมค่ะเดินตามเพื่อนไปนะคะเราจะได้แบบดูทิศทางการใช้ชีวิต โอ้โหปะเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป โหแต่ว่าปออยากได้อีกสองหลังมากกว่าอ่ะ <laughs> ทำอะไรดีมากเลย เดี๋ยวปอซื้ออันนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ได้เครื่องเพิ่ม energy นะคะ อัพเตียงก่อนดีกว่า เนี่ยมันยิงไม่ถึง ดูทรงแล้วเพื่อนบ้านตุยวะเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องอัพอีกสักขั้นหนึ่งอาจจะยิงถึงก็ได้ สี่สิบเลยเหรอวะ ตอนนี้นะเพื่อนบ้านกำลังพยายามดูแลตัวเองอยู่นะ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมาบ้านกูซะงั้นเราสามารถอัพประตูเพิ่มได้นะคะเพราะว่าเลือดมันจะเพิ่มขึ้น อืม โอ้ยถ้ามันข่วนต่ออีกปอมีสิทธิ์แตกเลยเนี่ย ปออัพเตียงกันดีกว่า อีตู้เย็นนี่แทบไม่ได้ช่วยหาเลย เตียงก่อนนะฮะเอาเงินก่อนเอาเงินก่อนตอนนี้ ตอนนี้แบบเพื่อนบ้านตรงกลางเรานะกำลังพยายามสร้างป้อมให้อยู่นะ ยังยิงไม่ถึงเอ้า เออยิงถึงแล้ว เราขออนุญาตอัปเกรดตัวบ้านก่อน ไงล่ะเพื่อนบ้านเราจะดูแลกันและกันตลอดไปวะ หลักๆปอก็น่าจะสร้างปืนได้สี่กระบอกตรงนี้นะคะที่จะยิงถึงถ้าเกิดว่าเป็นกระบอกตรงนี้มันจะยิงถึงแค่บ้านเพื่อนบ้านน่าจะไม่ถึงประตูบ้านเรา เดี๋ยวขออัพประตูกับเตียงเพิ่มมัน โอ๊ยบ้านเรา กระหน่ำยิงไปดิ ตุยเอานะผีนะ เอาชนะเฉยได้ เอ็ม วี พี ด้วย <laughs> มันเหลืออยู่สามบ้านเหรอวะเมื่อตะเกีย ต่อต่อต่อโคตรเพลินอะเมื่อคืนปอเล่นทั้งคืนเลย ปอก็อยากได้ชุดนะแต่ปอไม่อยากดูโฆษณา โอเคเราเดินตามนะคะว่าเขาจะไปบ้านไหนกัน บ้านนี้เปล่าเออเฮ้ยปอแย่ง ไปอยู่ที่อื่น อ้าวแล้วที่อย่างนี้บ้านนี้มีส้มโธ่ อันนี้คือที่ซ่อมประตูอัตโนมัตินะคะเราสามารถใช้คู่กับที่ซ่อมที่เรากดได้ ตอนกูอยู่มึงให้อะไรมาก่อน เราซื้ออันนี้ก่อนนะคะตะเกียงอาราดินอันนี้ก็เป็นน้องนะคะสามารถให้เงินกับเราได้เหมือนกัน แบบเรียกว่านอนด้วยกันอะไรเงี้ย มาแล้วเพื่อนบ้าน สวัสดีเพื่อนบ้าน มาช่วยช่วยกันช่วยกัน เพื่อนบ้านมันจะไม่สร้างปืนหน่อยเหรอวะเก็บเงินไว้ทำอะไรอะ บ้านตัวเองนะเนี่ย อ๋อเก็บไปสร้างประตู ก็ดี ขออนุญาตสร้างประตูนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าผีตะกุยประตูเราไม่เข้า เออจะบอกว่าผีมันมี skill นะคะแตกเพื่อนบ้านแตกโอ้โหถอดใจไปก่อนนะคะสำหรับผี โอ้นี่ถ้าไม่อัปเดตปืนให้นะป่านนี้เพื่อนบ้านตุยเย่ไปแล้วนะนี่เราเจอหวังพึ่งคนแบบนี้เหรอวะ นี่สินะที่เขาเรียกว่าได้เพื่อนบ้าน การอัพพวกเตียงพวกอะไรพวกนี้มันต้องบางทีมันต้องอัพประตูไปคู่กันนะคะอย่างเช่นอย่างนี้เรามีเงินสองร้อยแล้วใช่ป่ะแต่ว่าเราอะ ยังไม่สามารถอัพได้เพราะว่าเราต้องอัพประตูก่อนนะคะบอกแล้วว่าผีตะกุยประตูปอไม่เข้าหรอก ลุมยิงมัน เอาดีเอาดี มึงเก็บเงินไว้ทำอะไรเนี่ยเพื่อนบ้าน โอ้โห ผิดหวังว่ะ ขออนุญาตอัปเกรดปืนนะเพราะดูจากทรงแล้วน่าจะพึ่งพาตัวเอง คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองกูยังไม่แพ้เลยกูก็ต้องดูแลตัวเองละ เดี๋ยวปอจะซื้อเครื่องทำ energy ก่อนนะคะเพราะว่า เราจะได้แบบ เอามาซื้อเงินซื้อทองได้มึงเพิ่งสร้างปืนป้อมแรกขึ้นมาป้อมโง่ๆด้วย นี่ตอนนี้คุณป้ากำลังโดนว่ะโอ้โห <coughs> เนี่ยบ้านหลังเนี้ยคือ the best บ้านหน้าไม่แตกบ้านหลังก็ไม่แตก แต่มันเป็นเกมที่แบบว่าถึงมันจะดูแบบเกมไม่มีอะไรแต่มันเป็นเกมที่ละสายตาไม่ได้เลยนะเพราะว่าปอเคยละสายตาไปทีนึงแตก <laughs> งงมากร้อยวันพันปีไม่เคยมาตะบี้ตะบันตีบ้านกูเหมือนรู้อ่ะแค่ลุกไปหยิบน้ำอ่ะ ตู้เย็นห่างจาก ห่างจากจุดที่วางโทรศัพท์ประมาณสองแขนนะสองแขนปอเออลุกไปหยิบน้ำกลับมาบ้านแตก งงมาก เดี๋ยวเราจะซื้ออันนี้เพิ่มมาแล้วก็จะอัพประตูซะหน่อย กันผีตะกุยประตูเพราะว่าตอนนี้บ้านข้างๆเขาก็แบบเริ่มทำการสร้างปืนแล้วนะ เตียงมันอะร้อยยี่สิบแปดมันจะเพิ่มเป็นทวีคูณนะคะหนึ่งสองสี่แปดสิบหกสามสองหกสิบสี่แล้วก็ร้อยยี่สิบแปด คือมันสร้างมากกว่าปอสองเท่าเตียงมันนะอุ๊ยมีคนถูกกำจัดแล้ว บ้านไหนวะบ้านนี้เหรอ โหสภาพ เอาล่ะลุมยิงลุมถึง ประตูทนไม่ไหวกูอัพก่อนเลย <laughs> ถ้าประตูแบบเมื่อกี้ทนไม่ไหวประตูบ้านเราก็ทนไม่ไหวนะ แล้วปอก็จะอัพป้อมปืนเพิ่มนะเอาไว้ป้องกันภัย ป้อมปืนปอไม่แน่ใจนะว่าแบบว่าสูงสุดอะมันมันเท่าไหร่ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงเพราะว่าไม่เคยถึงจุดนั้นสักทีนะไม่ตายก่อนก็ชนะก่อน มาว่ะ เราอัพนี้เพิ่ม หนึ่งพันสองสี่กับ Energy สามสิบสองเดี๋ยวเราต้องซื้อพวกรับเหรียญเพิ่ม ดูมันตั้งป้อมปืนดิ มันเอาไว้ยิงใครวะข้างบนก็ไม่มีฉากให้เดินละ เฮ้ย hunter level หกละอัพประตูเพิ่มสักหน่อยนะ เฮ้ยมันเอาหนามมากันประตูด้วยเหรอ โอ้โหอัพประตูรัวๆดูทรงละ ปอสร้างปืนเพิ่มดีกว่ารู้สึกไม่สบายใจ แล้วปอก็จะอัพที่ซ่อมด้วยนะ เออแต่ว่าปอต้องบอกอย่างหนึ่งนะคะว่าไอ้พวกแบบที่ซ่อมอย่างเงี้ยมันจะมีเป็นแบบแปลนนะคะถ้าเราจะมีอะไรสักอย่างที่ต้องซื้อก็คือแบบแปลนพวกนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นศูนย์เมื่อไหร่ปอก็ไม่สามารถสร้างได้ แต่ว่าไอ้เงินที่จะใช้ซื้อค่ะมันก็ได้จากการที่เราเล่นแต่ละเกมนี่แหละ สร้างเพิ่มก่อน อย่างน้อยก็แบบยิงถ่วงเวลา โอ้เวลเจ็ดแล้วเหรอ โอ้โห ตายแล้วดูจากทรง เอาอะ อื้อหือ อื้อหือเสียดายจริงๆ นิดเดียว มีความสร้างหนามมาบังประตูไหนขอดูดิ คุณสมบัติหนาม เอฟเฟกต์เมื่อประตูถูกโจมตีจะสร้าง damage เท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดใส่ Dream Hunter ขออนุญาตสร้างประตูนะคะ โอ้โห ประตูทองคำว่ะบ้านข้างๆ คือถ้ามันไม่มีเรานะ มันตายไปตั้งแต่เฟสแรกแล้ว เห็นไหมคะ มันจะซ่อมอัตโนมัติเนาะ แล้วเราก็สามารถกดซ่อมเพิ่มไปได้ ชนะว่ะ เนี่ยมันจะได้เป็นเหรียญเนี่ย เขาเรียกว่าเหรียญ Badger Honey Badger เราต้องแบบซื้อพวกคล้ายๆกับ Blueprint นะคะ เนี่ย